มีเด็กน้อยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะสองคน คือพี่โดนัท กับพี่สุพรีมมาฝากคุณครูเอิงดู สักสักเดือนเนี่ย ก่อนปิดเทอมนี่อยู่ให้ทุกวันเลยนะลูกนะ คือมันเป็นโครงการใหม่ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าคุณขึ้นม สี่ คุณต้องเลือกอาชีพเลย สุดยอด แล้วก็สองคนนี้เลือกอาชีพครู นี่ต้องปลูกฝังตั้งแต่อายุสิบหกปีเลยทีเดียวในเรื่องของอาชีพ การที่เป็นอาชีพนะคะครูเอิงการที่จะเป็นอาชีพและประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะต้องมีวินัยในอาชีพด้วยวันนี้มาอยู่ในห้องป หกทับหนึ่ง นะคะป หกทับหนึ่ง เออเขาปั้นแผนไปดูเพื่อนๆสิลูก เออค่อยๆค่อยๆแผนไปดูเพื่อนๆเนี่ยค่ะสอนสอนไปด้วยนะคะ พี่โดนัทกับพี่สุพรีมก็จะมาด้วย ทีนี้บังเอิญว่า คุณยายผอ.เนี่ยเป็นครูเป็นข้าราชการเก่า ก็เคยสอน สอน วันนี้นี่ภาษาไทยด้วย ภาษาไทยเนี่ยอย่าลืมว่าภาษาสุนทรภู่เนี่ย ถูกแปลไปเป็นหลายๆภาษาทั่วโลกจนได้เป็น บุคคลกวีเอกของโลก สุนทรภู่แปลว่าภาษาของเขาเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วยังใช้ได้อยู่ถึงปัจจุบันสุดยอด แล้วก็ยังแปลไปเป็นอีกหลายภาษาฉะนั้นนี่การที่ ทำให้รักในอาชีพตั้งแต่อายุสิบหกปีมันเป็นเรื่องใหม่นะครูเอิงเนาะ
ค่ะใช่
เป็นเรื่องใหม่สำหรับแต่ก่อนนี่ใครอยากเรียนอะไรก็เรียนแล้วก็พอไปประกอบอาชีพบางคนก็ไม่รักในอาชีพ เพื่อนคุณยายผอ.นี่ลาออกตั้งเยอะในการเป็นครู นะคะเพราะว่าไม่สามารถที่จะอยู่ในอาชีพที่ตัวเองไม่รัก แล้วก็บางคนก็มีความรู้สึกว่าเงินน้อยในอาชีพ ครูก็ลาออกไปทีนี้นี่พอโครงการนี้เข้ามาเป็นเป็นรุ่นที่สองใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สนับสนุนเลยนะคะว่าดีมากเลยนี่เห็นไหม ออพอคุณยายผอ.เนี่ยภาษาไทยก็ส่งอันนี้อันนี้ส่งขึ้นเพจแล้วต้องไปติด